สบายดีพี่น้อง สบายดีตอน
ครับ
อะไรค่ะก่อน สวัสดีค่ะ นั่งซาเล้งไปรับข่าวดี ขอบคุณพี่สาวคนสวยทางไต้หวันหลายๆเด้อเนาะ ที่เลี้ยงลูกชิ้น น้ำปั่น งบ500 บาทจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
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 คุณป้าจ๋า
เออ
<laughs> ห่านสาวซุยพี่น้องจ้าเนาะ
ได้เปิดร้านอยู่ไหน
ทางโรงเรียนเดี๋ยวนี้ทางเขาประตู ทางเข้าบ้านมันนั่นแหละ
เหรอ เปิดร้านขายของแล้ว
อืม โอ้ฐานังเขาถีใช่ปะ ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ อย่าเจ็บอย่าจน
มินนี่ไม่มา
วันนี้เลิกเรียนไหมเนี่ย
ฮะ
วันนี้เลิกเรียนใช่ไหม
ก็
เลิกแล้วหรือเปล่า ฮะเลิกยัง เลิกแล้ว
อืม
เลิกแล้ว
จะไปได้บอก ที่โรงเรียนเขาไม่มีขาย
อ้าว
เลี้ยวจ้าเลี้ยว นี่ผ้าดำๆเห็นไหมนะขวามือ
ไงอะผ้าดำ
คุณป้าคนสวยทางไต้หวันนะคะ เออ
ขายทางข้างโรงเรียนนี่นะ
จ้า
ขายในโรงเรียนเนี่ย
ชาไทยโกโก้
ไปทางไหนละบัดเนี่ยแอบได้บอก ได้ไหม โอกาสเขาไหม ไม่ได้ไปได้อยู่
รอตรงนี้แหละ
ด้านหนึ่ง
มันบ่ค่อยอยากสบายปานใด ตัวนั้นมันสิอยากตายอีก มันเล่นใหญ่อยู่
หอดห่านหอดส่องเลยเด้อพี่น้อง หัวกำลังทำหาลูกน้องมันไปใส่เบิดวะ
ลูกน้องจมนี้ตีตายไปเลย
จะพอมันยังเล่น TikTok เนาะ
ทำไม ทำไม
ฮะ
เอาสั่งน้ำปั่นเลย
มันเอาลูกเอาเต่ามันละกัดให้มันผักแน่
อ๋อ
จังไหนมันสิเล่นใหญ่อีก
พักผ่อนบ่
จันเป็นยังมามันอยากเล่นใหญ่นะมันนะรุ่นออกซี่โลดวะ
นั่นแหละ
กลับไปอยู่เฮือนเลยวะ
เสี่ยวนะ
ไปเจ้า
อืม นั่งอยู่ซื่อๆยังอยากตาย
เอา
แล้วหมาดขาวเมื่อหนูพ่อชิบหมาดย่างขึ้นมาจ้ะ ตายแหละ
นางล่าสุดนางทำบอก
ไปโลดวะนั่นน่ะกลับเลยวะ
จะไปเกาหลีป่ะ
กลับไปอยู่เที่ยงหน้าเลย
โกโก้เฮ้ยเบิ่งเป็นเถาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำแข็งก่อนเถอะ
งบ500 บาททั้งลูกชิ้นนำ ล่าสุดพี่น้องเอ้ยไอ้น้ำแข็งนางเบิดเนาะ
ขายดีป่ะ
น้ำแข็งนางหมด สองจอกแรกผ่านไปไวเหมือนโกหก
ยังบ่ได้จักจอกที่จะ
ยังไม่จักจอก
ถ้าไทยเขาบอกฟรีไข่มุก เออไทยฟรีไข่มุกก็ตักเอาเองเลย
ลาล่ามันบ่อยู่บนนี้เนี่ยอีซี ลาล่าแม่มินนี่ปะน้องคำมานี่ลาล่าสาวซุยปะน้องซีมานี่ ซีโซตาย
อีซีทนได้เห็นติ
อีซีทนได้มื้อน่ะมาส่งกันมาส่งมาห้วยแม่เฒ่าเนาะตาผัวบ่ได้เซ็งอยู่กูไปซุแบบนั้นน่ะ ห่วยกูก็เป็นตาย้านตาล้านเคยกูแท้ว่ากูมาเซ็งเนี่ยแม่เฒ่าได้ว่ะมันก็ห่วยได้
มีปัญหาอะไรเลยห้องบอกว่า
เออ น้องน้ำมีเอาม่วงนำ ม่วงดองไข่สินอะไร
ตามสินหาพัน
ตามสินหา
สี่สินหาบางเถื่อก็หาสินหาตามแต่ตอนน้อยตอนใหญ่
พอดีเอา20 บาทก็พอนะเจ้าก็10ตอนต่อ10ตอน20 บาท
เท่ากับดีเป็นร้อยเท่ากับเป็น101เท่าไหร่
บ่แล้วมันก็7จอแล้วก็104เลยเด้ เดี๋ยวมันเคลียร์เองดอกบ่ต้องห่วงดอก
789
อืม ยังเรื่องอยู่กับไผเดี๋ยวนี้
อยู่กับยายคูณ ถ้าเทียนนี้แล้วก็โจมตีนี้ตายที่กันได้ทางนี้กันเลย
บ่พาอยู่กับเขาเนาะ พอวันที่19เขาไม่ได้จะเกี่ยวเขาอีกนะ
มันเบิดพายุอันเนี้ยตัวนั้นก็ยังกู้บ่แล้วอยู่
หน้าเขาสตีนะ
วาย
แก้วประดับอยู่บ่
มันสอนเลย ในฟันฉัน ราคาก็อยากได้อยู่ว่า
เอา ล่าสุดเครื่องปั่นกำลังสิตุยแล้วพี่น้อง <laughs> งานข่าวแม่อีกี้อีแล้วกู
มันปั่นลายบ่อยากได้
รวมทั้งหมดน่ะ8จอกพี่น้องจ้ะ เพราะว่ามันปั่นเทื่อละซองเนาะ
แล้วเราก็ได้เก้า
ล่าสุดลูกชิ้นมันเบิดเด้อพี่ ก็เลยสิเอาขนมแทนเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามันว่ะ ลูกชิ้นมันจะได้เท่าไหร่
10 20 30 40 50 60หวายคือจะคุณหนัก70 บาทหนึ่งวะมันจะเป็นจังสี่ 10 20 30 40 50
เอาที่มีในร้านเลย60บ่
60 อืม
60ใส่บางหมากอันนี้ไป เป็น80หมากอันนี้หมากอันนี้น้องนะ แล้วก็ใส่หมากองุ่นอีก20
60 บาท
บาทเป็น200ซะ บ่
อืม
เอาไปขายต่อ
หืม
นี่ดิ
งงหืมเนี่ย
ลูก
อันนี้เท่าไหร่นี่
20 บาทเถอะว่ะ
20 บาทนี่10,000ได้12,000บ่ใช่ปะ20 บาท
กับลูกชิ้นมึงเท่าไหร่ <laughs> มันนับอีกนะ
ลูกชิ้น60 บาทลูกชิ้นนะ
กระใส่อันนี้มากัน
โอ้ลูกชิ้น70 บาท
กระใส่กับมึงก็เพิ่มไปอีกเพิ่มให้มันเป็น 30 ซะ
10 20 30 40 50 60 70 บาท
เพิ่มไปเป็น70หมากันนะมึงนะ
หมากอันนี้
มะม่วงนั่นมันเป็นเออเพิ่มไปอีก30มันเป็น100มันก็ยี่ปีให้มันเป็น30มันเด้
มันเป็น30 บาทบ่
ไม่เท่าอีกซะ เออ
โอเค โอเค
<laughs> แม่ค้าจำเป็นสั่นทั่วทั่วทั่ว ลูกน้องบ่อยู่เสี่ยวบ่อยู่ว่าซะ
นะ
ไป
พอดี
พอก็เป็น 200ลูกชิ้นนะ
พอ
แม่นนะวะ
10 20ยังเหลือ140บ่
อืมตะบอกตะวันเด้
20เอาไปนำ
อืม
30 40 50
ตะโตตะเต้นะห่อเท่าใดนะ
60
ว่าไง
เออ
ตะโตตะเต้ห่อเท่าใด เป็นโตเป็นเตะนะ
70ได้ใช้เป็นตัว
นี่พี่
เออ70 80 90
อืม
100
อืมเหลืออีก40 บาทบ่บาทนี่
เหลือ40 บาท
แปดห่อ แม่นแต่ว่า
เออ
กลับบ้านแล้วจ้าขอบคุณคุณมากนะคะ คุณพี่คนสวย น้ำจิ้มบ่ต้องให้แม่เฒ่าเด้อสิไปหาทางหนาเอาเอง ไปก็ถือใจแม่ค้าแล้วเนาะ
หลาย
ถือใจอีเผิงแล้วเจ้า
อ้าว
ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะครบรอบ
เสีย
แล้วบอกเกี่ยวเขา
ครบรอบอ่ะครบ500เด้อพี่เด้อเพราะว่าลูกชิ้นนางเบิดได้แต่70 บาท
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ที่อุดหนุนร้านพอดี
มันสิปิดอะไรบาทนี่นะ นี่นี่นี่ก็มันสิปิดนี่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 เหลือแต่ครึ่งค่ะ
มันเบิดแล้ว มันเศษอันหนึ่งกินเอง
อ่า นั่นเลย
ไป
ข้าวเสียงมานะคือกัน
น้ำ
บ้านเรา
เอาน้ำลูกหิ้วหิ้วน้ำลูก มาพอกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สก็หิวน้ำก่อนเนี่ย สองพ่อลูก ไปพอกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อไป
ครับผม เริ่มละลายแล้ว
ไป สาเล้งจ้ะสาเล้งจ้ะ มืดฟ้ามัวฝนมาอีกอะ บ่าย 3ผู้เขามานะ โอ้
ไปไหนนะ ฮะ โกโก้
ขอให้ร่ำขอให้รวย
แม่โกโก้มีของใครบ้าง
ตะเกียบประดับอันนี้นะคืออยู่ข้าวนะลุงเนี่ย
แม่
ฮะ
โกโก้มีของใครบ้าง
ได้ลูกชิ้นออกมา ขอบคุณคุณป้าหรือยังพี่แก้ม เอาเลย ขอบคุณป้ามากนะคะ ลูกชิ้น ขอบคุณพี่สาวคนสวยมากๆเด้อที่เลี้ยงลูกชิ้นแล้วก็น้ำปั่นเด็กๆขนมเนาะ แต่แบบ ลูกชิ้นมันบ่พอก็เลยเอาขนมแทน ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าไปแล้วสบายดี